พระเจ้าเท่านั้นที่บำรุงข้าพเจ้าให้มั่งมีไม่ใช่ท่าน วันนี้คุณมีความเชื่อแบบอับรามที่เป็นบิดาแห่งความเชื่อของเราไหม ว่าพระเจ้าจะบำรุงคุณให้มั่งมี คริสเตียนมากมายไม่มั่งมีเพราะอะไรเพราะไม่มีความเชื่อในด้านนี้ สังเกตเวลาพระเยซูรักษาคนเจ็บป่วยพระองค์ตรัสไว้ไหมว่าที่เจ้าหายเพราะว่า เป็นพระประสงค์ของเรา พระองค์ตรัสว่าที่เจ้าหายก็เพราะเจ้าเชื่อ เพราะเจ้าเชื่อว่าเรารักษาเจ้าจึงหายเช่นเดียวกันถ้าคุณจะรับสิ่งใดจากพระเจ้าคุณต้องเชื่อเช่นเดียวกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ที่ทุกคนอยู่ดีจะมั่งมีขึ้นมา แต่ต้องเป็นความเชื่อของคุณด้วยถ้าคุณไม่เชื่อนั่นหมายถึงคุณก็ไม่หายคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่สามารถได้รับการบำรุงให้มั่งมีแต่สำหรับผมผมตัดสินใจแล้วพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า อับรามเป็นบิดาแห่งความเชื่อของเรา นั้นผมจะเชื่อตามอับราฮัม พระเจ้าบำรุงผมให้มั่งมี คุณเชื่ออย่างนั้นไหม คุณจะเชื่อตามอาโรนไหมว่าพระเจ้าคือส่วนแบ่ง และทรงเป็นมรดกให้กับคุณ เอเมน ย้อนกลับไปในข้อหลักของเรานะครับที่บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์ที่ข้าพเจ้าเลือกพระองค์ทรงรักษาส่วนมรดกของข้าพระองค์ไว้ ในฉบับฮีบรูได้กล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงเป็นส่วนแบ่งมรดกของข้าพเจ้าและถ้วยของข้าพเจ้า ถ้วยก็คือภาชนะที่ตักที่ตวงนั่นเองคุณเชื่อไหมว่าพระเจ้าทรงเตรียมถ้วยที่จะตวงพระพรให้กับคุณอยู่ ในสดุดีบทที่ 23 เรารู้จักกันดีทุกคนผมเชื่อหลายคนท่องได้นะ เป็นสดุดีบทสั้นๆเพราะพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน ในข้อที่ 5 พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ ต่อให้ตอนนี้ เศรษฐกิจจะแย่ก็ตามแต่พระเจ้าจะเตรียมสำรับให้คุณต่อหน้าเศรษฐกิจที่กำลังแย่อยู่ เอเมน พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่คำว่าขันน้ำกับคำว่าถ้วยนั้นในภาษาฮีบรูคือคำเดียวกัน พระเจ้าทรงเตรียมถ้วยที่ล้นอยู่ให้กับคุณในเวลานี้ เป็นถ้วยแห่งการจัดเตรียม เอเมน บางคนบอกแต่นั่นสำหรับพันธสัญญาเดิม ผมมีคำถามว่าลูกาอยู่พันธสัญญาไหนครับ <laughs> ลูกาอยู่พันธสัญญาไหน ลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 38 พระเยซูหลังจากที่สอนให้เรายกโทษให้กับคนอื่น พระองค์ได้ยก หลักการของพระองค์เป็นการให้ หลักการนี้ใช้ได้ในทุกด้านจะเป็นการให้อภัยก็ได้หรือให้ความช่วยเหลือหรือเป็นการให้ทรัพย์ก็ได้พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ดังนี้ จงให้เขา สังเกตพระองค์ไม่ได้จำกัดเอาไว้ว่าเป็นการให้อภัยเท่านั้นนะฮะ จงให้เขาอะไรก็ตามที่คุณให้กับเขา และท่านจะได้รับด้วย และในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนานถ้วนยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้ใครพูดครับ ใครพูด ใครตรัส พระเยซู พระเยซูเชื่อไหมว่าพระเจ้าทรงเป็นส่วนแบ่งและเป็นมรดกและเป็นถ้วยของพระองค์ นี่แหละคือถ้วยเดียวกันที่พระองค์ได้ตรัสถึง พระบิดาเจ้าเตรียมถ้วยนะ ถ้วนยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้ทุกคนที่ให้กับคนอื่น เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะได้ทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น หรือพระเจ้าจะตวงให้ด้วยถ้วยนั้น เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับที่คริสตจักรนี้เราเปิดโอกาสให้เราได้ตวงให้กับแผ่นดินของพระองค์ <laughs> และด้วยถ้วยตวงเดียวกันนี้แหละที่พระเจ้าจะตวงยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้เรากลับคืนมา สำหรับผู้เขียนสดุดีแล้วขันน้ำก็ล้นอยู่ สำหรับองค์พระเยซูคริสต์แล้ว ถ้วยตวงนี้ทนานนี้ถ้วนยัดสั่นแน่นพูนล้นที่พระเจ้าจะตวงให้กลับคืนมา ภาพของพระเจ้าในสายตาของคุณเหมือนกับผู้เขียนสดุดีไหม เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงเห็นหรือไม่ ในสดุดีบทที่ 16 นะครับ ปลายข้อที่ 5 ได้กล่าวต่อไปนะครับว่า พระองค์ทรงรักษาส่วนมรดกของข้าพระองค์ไว้ หรือพระองค์ทรงรักษาส่วนที่ตกเป็นของข้าพเจ้าไว้ คำว่ารักษาในข้อนี้นะครับยังหมายถึงการยกขึ้นและค้ำชู คำคำนี้ปรากฏอยู่ในเรื่องที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขา โยชูวาออกไปสู้รบ ท่านยกมือขึ้นดูเหมือนกับว่ากองทัพของโยชูวาจะมีชัย แต่พอมือท่านล้าลง เริ่มจะตกลงเรื่อยๆ กองทัพก็เริ่มที่จะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ ในที่สุดก็มีสองคนชื่ออะไรบ้าง
อารมณ์ อารมณ์
อาโรนกับเฮอไปทำอะไรครับ
ยกขา
ไปยกแขนขึ้น คำว่ายกแขนขึ้น คือคำเดียวกับคำว่ารักษาในข้อนี้ คุณสามารถกล่าวได้ว่าพระเจ้าทรงพยุง ทรงรักษา ทรงค้ำชู ทรงยกชู ส่วนที่เป็นของคุณเอาไว้ หรือคุณสามารถกล่าวได้ว่าส่วนมรดกทั้งหลายนั้น ตอนนี้อยู่ที่พระหัตถ์ของพระเจ้า เพราะคำว่าการค้ำชู การยกชู นั่นหมายถึงการใช้มือ เอเมน พระเจ้าทรงใช้พระหัตถ์ของพระองค์ ค้ำชูส่วนของคุณอยู่ งั้นตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดอยู่ที่ไหน อยู่ที่พระหัตถ์ของพระเจ้า นี่คือสาเหตุที่พระเยซูได้ตรัสว่าไม่ว่าคุณจะต้องการสิ่งใดก็ตาม คุณไม่ต้องไปแสวงหาจากโลกอีกต่อไปแล้ว ให้ไปขอที่พระเจ้า เพราะอะไรครับ เพราะของเหล่านั้นอยู่ที่พระหัตถ์ของพระเจ้า มาระโกบทที่ 11 ข้อ 24 ถ้าท่านอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ และท่านจะได้รับสิ่งนั้น ถ้าคุณกับผมเล่นโยนรับกัน นั่นหมายถึงก่อนที่ผมจะรับสิ่งที่คุณโยนมามันต้องอยู่ที่มือของคุณก่อน พระเยซูตรัสว่าถ้าจะอธิษฐานขอสิ่งใดๆ จำกัดไหมครับสิ่งใดไม่จำกัด จงเชื่อว่าได้รับ แสดงว่าสิ่งที่คุณจะได้รับอยู่ที่ไหนก่อน อยู่ที่พระหัตถ์และพระองค์พร้อมที่จะหยิบยื่นให้คุณในวินาทีที่คุณอธิษฐาน คุณต้องเชื่อว่าคุณได้รับในวินาทีที่คุณอธิษฐาน แม้ตาคุณจะยังมองไม่เห็น ลิ้นจะยังไม่สัมผัส มือจะยังไม่สัมผัส เอเมน และในที่สุดในอนาคตคุณจึงจะได้รับสิ่งนั้น เมื่อคุณอธิษฐานขอรับการรักษา การรักษาอยู่ที่พระหัตถ์ของพระเจ้า พระวิญญาณ